รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคน วันนี้เรามาพบกันเป็นตอนที่ 10 กับครูรักวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมกันอีกแล้วนะคะ ในตอนที่ 9 ที่ผ่านมานักศึกษาได้เรียนรู้กับคุณครูกิ่งดาว ในเรื่องร้อยละและความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับร้อยละกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ในบทที่ 4 เรื่องร้อยละ โจทย์ปัญหาการคูณ การหาร บัญญัติไตรยางศ์การประยุกต์ นักศึกษาพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ค่ะนักศึกษา ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 10 บทที่ 4 ร้อยละ เรื่องที่ 3 โจทย์ปัญหาการคูณ การหาร บัญญัติไตรยางศ์และการประยุกต์กันแล้วนะคะนักศึกษา ถ้าเกิดว่านักศึกษาพร้อมที่จะเรียนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเข้าสู่แบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ บททดสอบก่อนเรียนตอนที่ 10 เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ การหาร บัญญัติไตรยางศ์และการประยุกต์ ให้นักศึกษาตอบคำถามต่อไปนี้มีทั้งหมด 4 คำถามนะคะ นักศึกษาเราไปดูคำถามข้อที่ 1 กันเลยค่ะคำถามข้อที่ 1 นะคะ พ่อค้าติดราคาตู้เย็นไว้ 12,500 บาท ลดให้ผู้ซื้อเงินสด 6% ของราคาที่ติดไว้ พ่อค้าจะขายตู้เย็นได้ราคาเท่าไหร่ ลองช่วยกันคิดดูนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ อรไทยกู้เงินจากธนาคารเป็นเงิน 30,000 บาท เมื่อครบ 1 ปี เสียดอกเบี้ย 3,000 บาท ธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อปีค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ วิรัตขายหมูได้กำไรร้อยละ 30 หมายความว่าอย่างไร ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ การดาซื้อกระเป๋าใบหนึ่งราคา 400 บาท ขายไป 460 บาท จะได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ค่ะ นักศึกษามีเวลาคิดทั้งหมด 30 วินาทีนะคะ ลองช่วยๆกันคิดดูนะว่า ข้อ 1 ตอบอะไร ข้อ 2 ตอบอะไร ข้อ 3 และข้อ 4 ตอบอะไรนั่นเองนะคะ ลองใช้ความรู้เดิมๆที่เคยได้เรียนมาหรือว่าประสบการณ์ของเรานั่นเองนะคะ มาช่วยกันหาคำตอบโจทย์ข้อพวกนี้ค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่ 1 กันค่ะว่าตอบอะไรนั่นเองนะคะ ข้อที่ 1 คำตอบก็คือ 11,750 บาทค่ะนักศึกษาเป็นคำตอบของข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 2 ก็คืออรไทยกู้เงินจากธนาคารเป็นเงิน 30,000 บาท เมื่อครบ 1 ปีเสียดอกเบี้ย 3,000 บาท ธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะคะ ดูเฉลยเลยค่ะว่าตอบอะไรนะคะ ก็คือร้อยละ 10 ต่อปีนั่นเองนะคะนักศึกษา ต่อไปเราไปดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ วิรัตขายหมูได้กำไรร้อยละ 30 หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็คือ ค่าหมูกิโลละ100 บาทนะคะ วิรัตขายหมูไปได้130 บาทนั่นเองนะคะ เพราะว่ากำไรร้อยละ 30 เห็นไหมคะนักศึกษา ง่ายนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ค่ะ กันดาซื้อกระเป๋าใบหนึ่งราคา 400 บาท ขายไป 460 บาท จะได้กำไรร้อยละเท่าไหร่นะคะคำตอบข้อนี้ก็คือได้กำไรร้อยละเท่าไหร่คะนักศึกษา ได้กำไรร้อยละ 15 นั่นเองนะคะ และถ้าหากนักศึกษาเนี่ยยัง งงสงสัยว่าทำไมคำตอบออกมาได้ประมาณได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนในตัวเนื้อหากันเลยค่ะ ค่ะนักศึกษาเรามาดูเรื่องที่ 3 โจทย์ปัญหาการคูณ การหาร บัญญัติไตรยางศ์และการประยุกต์กันนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันค่ะ เขาถามว่าถ้าหมู่บ้านของท่านมีประชากรอยู่ 850 คน เป็นชาวนา 80% ของประชากรทั้งหมู่บ้าน จงหาว่าในหมู่บ้านนี้มีชาวนาทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะคะนักศึกษา คำอธิบายของบัญญัติไตรยางศ์ก็คือนะคะ มีชาวนา 80% หมายความว่าถ้ามีประชากรในหมู่บ้าน 100 คน จะมีชาวนา 80 คนนั่นเองนะคะ หรือ 80 ส่วน 100 ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าหมู่บ้านแห่งนี้มีประชากรทั้งหมด 850 คน เท่ากับนำไปคูณ 80 ส่วน 100 ก็จะได้ประชากรที่เป็นชาวนาในหมู่บ้านนี้จะมีทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะนักศึกษาก็คือ 80 ส่วน 100 นะคะ คูณด้วยค่ะ 850 นั่นเองนะคะ นักศึกษาก็ดูว่า 0 ที่ 100 ไปตัด 0 กับตัวไหนได้บ้างก็คือ 0 ตัด 0 นั่นเองนะคะ จะได้คิดง่ายขึ้นนะคะ 0 0 ที่ 100 ไปตัด 0 ที่ 850 นะคะ พอตัดออกมาได้แล้วเนี่ย ดูตัวที่ 2 ค่ะ ก็คือ 0 ของหลักร้อยเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เอาขึ้นไปตัด 0 กับที่ 80 นั่นเองนะคะ ก็จะเหลือเลข 8 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเท่ากับ 8 คูณอะไรคะ 8 คูณ 85 นั่นเองนะคะ และทีนี้เราก็ลองคิดดูว่า 8 คูณ 85 ได้เท่าไหร่ค่ะ ลองช่วยกันคิดดูนะคะ 8 คูณ 85 ก็จะได้เท่ากับ 680 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ680 คนนั่นเองนะคะนักศึกษาเห็นไหมคะยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะนักศึกษา ตัวอย่างที่2นะคะก็คือประชากรของตำบลไร่ส้มมี 10,500 คน คิดเป็น 20% ของประชากรทั้งหมดในจังหวัด จงหาว่าในจังหวัดนี้มีประชากรทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะคะนักศึกษา วิธีทำค่ะก็คือประชากรของตำบลไร่ส้มมี 10,500 คนคิดเป็น 20% ของประชากรในจังหวัดหมายความว่าถ้ามีประชากรในตำบลไร่ส้มนะคะ20 คน จะมีประชากรในจังหวัด100 คนนั่นเองนะคะ นี่ค่ะดังตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าถ้ามีประชากรในตำบลไร่ส้ม20 คนจะมีประชากรในจังหวัด100 คน แล้วต่อไปค่ะถ้ามีประชากรในตำบลไร่ส้ม1คน ก็จะมีประชากรในจังหวัดทั้งหมดนะคะ100 ส่วน 20 นั่นเองค่ะนักศึกษา และถ้ามีประชากร ในตำบลไร่ส้ม 10,500 คน จะมีประชากรในจังหวัดเท่ากับเท่าไหร่นะคะก็ดูค่ะก็คือ100 ส่วน 20 นะคะคูณด้วย 1,500 คนค่ะต่อไปนะคะเราก็ทำการ0ตัด0เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือ0จาก20ค่ะ0จาก20ตัดออก1ตัวแล้วเอาไปตัดกับ ข้างบนเห็นไหมคะตัดกับ100นะคะเพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยก็จะเหลือเท่ากับ10 ส่วน 2นะคะหรือว่า2หาร 10นั่นเองนะคะนักศึกษาลองดูค่ะว่า2ไปคูณอะไรเราได้10นะคะ2คูณ2คูณ5ได้เท่ากับ10ใช่ไหมล่ะคะอันนี้ก็จะเท่ากับ5คูณ 10,500 นั่นเองนะคะแล้วนักศึกษาก็เอามาคูณกันปกติค่ะ 10,500 คูณกับ5ค่ะจะได้เท่าไหร่คะ จะได้เท่ากับ คำตอบนะคะก็คือ 52,500 คนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในจังหวัดเนี้ยก็จะมีประชากรทั้งหมด 52,500 คนค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างที่3กันเลยค่ะว่าจะคิด ยังไงนะคะ
ค่ะนักศึกษาเรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะคะ ถามว่าถ้าคะแนนเต็มของวิชาภาษาอังกฤษเป็น 200 คะแนน อรไทยสอบได้ 160 คะแนน อรไทยสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะนักศึกษา ข้อนี้ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ วิธีทำค่ะ คะแนนเต็ม 200 คะแนน อรไทยสอบได้เท่ากับ 160 คะแนนนะคะ ก็คือ คะแนนเต็มเนี่ย200คะแนนคิดเป็น 100% นั่นเองนะคะนักศึกษาและถ้าอรไทยเนี่ยสอบได้160คะแนนนะคะ จะคิดเป็นนะคะเท่ากับ160ส่วน200คูณด้วย100นั่นเองนะคะนักศึกษาและทีนี้เราก็ทำการ ตัดกันปกติเลยค่ะปกติก็คือ0ตัด0นั่นเองนะคะนักศึกษาดูค่ะว่า2เนี่ยมี0กี่ตัวคะ ข้างล่างค่ะ200มี0อยู่2ตัวใช่ไหมคะก็คือ0ตัด0ข้างบนที่100ใช่ไหมคะตัวแรกและตัวที่2ค่ะ0ตัวที่2ไปตัดตรงไหนดีคะ ไปตัดที่ตรงเดิมนะคะก็คือ100นะคะเพื่อที่จะให้ ตัวนั้นหายไปนะคะเพราะฉะนั้น ในบรรทัดนี้ก็จะเหลือเท่ากับ160ส่วน2นั่นเองนะคะดูค่ะ นี่นะคะ160ส่วน2ค่ะนักศึกษาลองดูค่ะว่า2หาร160เนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะหรือคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ2ไปคูณกับอะไรได้160นั่นเองนะคะนักศึกษา ลองช่วยกันคิดดูค่ะ2คูณอะไรคะ คูณ80นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะก็คืออรไทยจะสอบได้ 80% นั่นเองนะคะนักศึกษา ค่ะและต่อไปค่ะเราไปดูตัวอย่างที่4กันเลยค่ะนักศึกษา ตัวอย่างที่4นะคะเขาถามว่าตำบลกมีประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ 16,000 คน ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะในการเลือกตั้ง 12,000 คน ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะนักศึกษา วิธีทำค่ะคือประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้ง 16,000 คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 12,000 คนนะคะ และถ้าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้ง 16,000 คนเนี่ยเราจะคิดเป็น 100% นะคะนักศึกษา ต่อมาค่ะดูค่ะประชาชนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 12,000 คนคิดเป็นนะคะเท่ากับ 12,000 นะคะส่วนด้วย 16,000 แล้วก็คูณด้วย 100 นั่นเองนะคะนักศึกษาเรามาดูกันค่ะว่า อะไรตัดกันได้บ้างนะคะคือ0ตัด0นั่นเองนะคะนักศึกษาลองดูค่ะ 16,000 ค่ะมี0กี่ตัวคะมี0อยู่ทั้งหมด3ตัวนั่นเองนะคะก็นำไปตัดกับ0ที่0ตัด0ที่100นั่นเองนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวข้างหลังเนี่ยหายไปก่อนนะคะ0ตัวแรกตัด100ค่ะ0ตัวที่2ค่ะก็ไปตัดที่เดิมค่ะตัดที่100นะคะ ให้คำตอบตรงนี้มันหาได้ง่ายขึ้นนะคะเราก็เลยต้องตัดไปทีละตัวก่อนและ0ตัวสุดท้ายค่ะ0ตัวที่3ค่ะขึ้นไปตัดที่ 12,000 นั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่า0ตัด0กันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาค่ะนักศึกษาดูค่ะจะเหลือเท่ากับ 1,200 นะคะ หารด้วย 16 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ 1,200 หารด้วย 16 นะคะ นักศึกษาลองช่วยกันคิดดูนะคะว่า 16 เนี่ย หาร 1,200 นะคะ จะได้เท่าไหร่ หรือคิดอีกแบบหนึ่งว่า 16 เอาไปคูณกับอะไรได้เท่ากับ 1,200 นั่นเองนะคะ นักศึกษาลองช่วยกันคิดดูค่ะ เพราะว่าข้อนี้จะตอบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ค่ะ ข้อนี้คำตอบก็คือนะคะ 75% นั่นเองนะคะ ก็หมายความว่าประชากรที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะจำนวน 12,000 คนเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะไปใช้สิทธิ์ก็คือ 75% ของประชาชนทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างที่ 5 เป็นตัวอย่างสุดท้ายของตอนนี้กันแล้วนะคะ นักศึกษาเราไปดูโจทย์กันค่ะ ชายคนหนึ่งมีเงินสุนทธิ 60,000 บาท เขาต้องชำระภาษีเงินได้ดังนี้ เงินสุนทธิ 50,000 บาทแรกชำระภาษีในอัตรา 5% และเงินสุนทธิที่เหลือนะคะชำระภาษีในอัตรา 10% นั่นเองนะคะ แสดงว่าข้อนี้เราต้องหา 2 ครั้งนะคะ ก็คือ2ขั้นตอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปหา ขั้นตอนแรกกันก่อนนะคะ คือวิธีทำนะคะ เงินได้สุนทธิก็คือ 60,000 บาท แบ่งเสียภาษีดังนี้นะคะ 1. เงินได้สุนทธิ 50,000 บาทแรกต้องเสียภาษีในอัตรา 5% 2. เงินได้สุนทธิอีก 10,000 บาทเราต้องเสียภาษีในอัตรา 10% นะคะ เดี๋ยวเรามาคิดข้อ 1 ก่อนนะคะ ก็คือ เงินได้สุนทธิ 100 บาทนะคะ ถ้าเงินสุนทธิ 100 บาทเนี่ย เราจะเสียภาษีเท่ากับ 5 บาทนั่นเองนะคะ ตามครูนะคะนักศึกษา แต่ถ้าเงินสุนทธินะคะ 1 บาทจะเสียภาษีเท่ากับ 5 ส่วน 100 นั่นเองนะคะนักศึกษา และถ้าเรานะคะมีเงินสุนทธิอยู่ 50,000 บาท เราจะเสียภาษีเท่ากับ 5 คูณ 50,000 ส่วน 100 นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะนักศึกษาก็คือ 0 ตัด 0 นั่นเองนะคะ ดูก่อนว่า 0 ที่ 100 มีกี่ตัวคะ มี 2 ตัวนั่นเองนะคะ เราก็เริ่มตัดตัวแรกก่อนเลยก็คือ 0 ตัด 0 ที่ 50,000 นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ 0 ตัด 0 และ 0 อีก 1 ตัวก็เอาขึ้นไปตัดเหมือนเดิมนะคะที่ 50,000 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ก็จะเหลือเท่ากับ 5 คูณ 500 นั่นเองนะคะ นักศึกษาลองดูค่ะว่า 5 คูณ 500 ได้เท่าไหร่คะนักศึกษา 5 คูณ 500 ก็จะได้เท่ากับ 2,500 บาท อันนี้คือคำตอบหรือยังคะนักศึกษา ยังไม่ใช่คำตอบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต้องไปคิดข้อ 2 กันต่อนะคะ เราไปดูข้อ 2 กันต่อค่ะ
ข้อ 2 นะคะก็คือเงินได้สุทธิอีก 10,000 บาทต้องเสียภาษีในอัตรา 10% นั่นเองนะคะนักศึกษา เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เงินได้สุทธิ100 บาทเสียภาษีเท่ากับ 10 บาท และถ้าเงินได้สุทธิ1 บาท จะเสียภาษีนะคะเท่ากับ 10 ส่วน 100 นั่นเองนะคะนักศึกษา และถ้าเงินได้สุทธิ 10,000 บาทเราจะเสียภาษีเท่ากับ 10 คูณ 10,000 ส่วน 100 นะคะเหมือนเดิมค่ะนักศึกษาก็คือ 0 ตัด 0 นั่นเองนะคะนักศึกษาดูว่า 0 ที่ 100 มีกี่ตัวคะ มี 2 ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราตัด 0 ตัวแรกค่ะก็คือ 0 ตัด 0 ที่ เห็นไหมคะ 0 ตัด 0 ที่ 10,000 นะคะก็คือหายไปละ 1 ตัวอีกตัวหนึ่ง 0 ตัด 0 ค่ะเหมือนเดิมค่ะขึ้นเอาไปตัดเลยนะคะ ก็คือหมดละ เราก็มาดูค่ะว่า 10 คูณ 100 จะได้เท่าไหร่นะคะนักศึกษาลองช่วยกันคิดดูค่ะ 10 คูณ 100 ค่ะได้เท่าไหร่10 คูณ 100 จะได้เท่ากับนะคะ ได้เท่ากับ 1,000 บาทนั่นเองนะคะนักศึกษาค่ะนักศึกษาแล้วเราหาคำตอบกันเสร็จหรือยังคะยังใช่ไหมล่ะคะก็คือเราต้องหาทั้งหมดนะคะว่าเขาจ่ายไปเท่าไหร่นั่นเองนะคะก็คือเขาต้องชำระภาษีเงินได้นะคะก็คือ 2,500 บาทนะคะบวกกับ 1,000 บาทที่เราหาไปเมื่อกี้นะคะก็จะได้เท่ากับ 3,500 บาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะก็คือ ตอบ 3,500 บาทนั่นเองค่ะนักศึกษา ค่ะนักศึกษาเรามาดูนะคะการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการซื้อขายนะคะก็คือในการซื้อขายสิ่งต่างๆความรู้จากคำต่างๆที่ใช้เกี่ยวกับการซื้อสิ่งของเหล่านั้นมานะคะก็คือเช่นราคาทุนหรือราคาซื้อหรือลงทุนนะคะคือราคาที่ซื้อสิ่งของเหล่านั้นมาเช่นนะคะเช่นเราลงทุนซื้อบ้านนะคะเราลงทุนซื้อสิ่งของมาขายนะคะเขาเรียกว่าราคาทุนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะราคาขายก็คือราคาของ ที่ขายไปอาจจะเป็นราคามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับราคาทุนก็ได้นะคะราคาขายเนี่ยเราสามารถ ขายได้มากกว่าอย่างเช่นซื้อบ้านมา1 ล้านบาทเราจะขายไป1.5 ล้าน หรือว่าเราซื้อเสื้อผ้ามาแล้วเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่แล้วเนี่ยเราก็เอาไปขายในราคามือสองราคาก็ลดลงใช่ไหมล่ะคะหรือว่าจะขายในราคาเท่าเดิมก็ได้แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าราคาขายค่ะนักศึกษา ต่อมานะคะขาดทุนก็คือราคาเงินที่ขายของได้น้อยกว่าราคาทุนหรือราคาของที่ซื้อมานั่นเองนะคะก็เช่นเราซื้อ เราซื้อเสื้อมาตัวละ100นะคะแต่ว่าเราเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะแล้วเสื้อยังใหม่อยู่เราก็เอาไปวางขายตัวละ80บาทตัวละ70บาทประมาณนี้นะคะเขาเรียกว่าขาดทุนนั่นเองนะคะนักศึกษา ต่อมานะคะกำไรนะคะกำไรคือจำนวนเงินที่ขายของได้มากกว่าราคาทุนหรือราคาของที่ซื้อมานั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นซื้อ ทองมายกตัวอย่างทองแต่ก่อนก็ 19,000 บาทตอนนี้ขายได้เป็นไงบ้างคะนักศึกษาเก็งกำไรก็คือ 25,000 26,000 นั่นเองนะคะนักศึกษาก็คือกำไร เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้เขาจะเรียกว่ากำไร แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะอัตรากำไรหรือขาดทุนนะคะก็คือจำนวนกำไรหรือขาดทุนที่คิดเทียบจากการลงทุน100 บาทนั่นเองนะคะนักศึกษา ค่ะต่อไปเรามาดูนะคะว่า ราคาทุนราคาขายกำไรขาดทุนเนี่ยเขาคิดกันยังไงนะคะอย่างเช่นนะคะราคาทุนเนี่ยก็จะเท่ากับราคาขายลบกับกำไรนั่นเองนะคะเราขายไปได้เท่าไหร่แล้วเราก็เอามาลบกับกำไรเขาเรียกว่าราคาทุนนะคะนักศึกษาต่อมาค่ะราคาขายเท่ากับราคาทุนบวกกำไรนั่นเองนะคะก็คือสลับกันนิดนึงก็คือราคาขายเนี่ยจะเท่ากับราคาทุนที่เราซื้อมาบวกเพิ่มกับกำไรเข้าไปก็จะเรียกว่าราคาขายเห็นไหมราคานักศึกษา ต่อมาค่ะกำไรนะคะก็คือนะคะจะเท่ากับราคาขายนะคะลบกับราคาทุนนะคะราคาขายเราตั้งไว้150 บาทแต่ราคาทุนเราซื้อมา100 บาทเนี้ยเขาเรียกว่ากำไรเพราะเราได้กำไร50 บาท ค่ะนักศึกษา กำไรนะคะส่วนต่อมาก็คือขาดทุนนะคะเท่ากับราคาทุนนะคะลบกับราคาขายนั่นเองนะคะก็คือราคาทุนเนี่ยซื้อมา100 บาท แล้วเราขายไปเนี่ย80 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะขาดทุนไปอยู่20 บาทนั่นเองนะคะเขาจะเรียกว่าขาดทุนค่ะนักศึกษา
ค่ะนักศึกษาต่อไปเรามา ศึกษาข้อความต่อไปนี้ดูนะคะที่เราได้มาจากการประยุกต์จากการค้าขายกำไรนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อที่1กันค่ะ ตัวอย่างข้อที่1นะคะพ่อค้าขายเสื้อได้กำไร 5% นะคะหมายความว่า ถ้าพ่อค้าซื้อเสื้อ ราคานะคะ100 บาทขายได้กำไร5 บาทนั่นเองนะคะนักศึกษา ดูค่ะแสดงว่า พ่อค้าขายเสื้อ ได้เงินนะคะเท่ากับ100บวก5นะคะจะเท่ากับ105บาทนั่นเองนะคะนักศึกษาแล้วมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะแม่ค้าขายกางเกงขาดทุน 8% นะคะหมายความว่าอย่างไรนะคะก็คือ ถ้าแม่ค้าซื้อกางเกงมาราคา100บาทขายขาดทุนไป8บาทนั่นเองนะคะ ก็คือ แสดงว่าแม่ค้าขาย กางเกงได้เงินเพียงนะคะก็คือ100ลบ8นะคะ จะเท่ากับ92บาทนั่นเองนะคะนักศึกษาอันนี้คือแม่ค้าขาดทุนนะคะต่อมาดูข้อที่3ค่ะข้อที่3นะคะ แม่ค้าขายส้มได้กำไร 20% นะคะหมายความว่า ถ้าซื้อส้มมาราคา100บาทขายได้กำไร20บาทนั่นเองนะคะนักศึกษาแสดงว่า แม่ค้าขายส้มได้เงิน100บวก20จะเท่ากับ120บาทนั่นเองนะคะนักศึกษา ค่ะนักศึกษา วันนี้เราก็ได้รับความรู้เรียนกันไปเยอะแล้วนะคะทั้ง เรื่องของ บทบัญญัติไตรยางศ์แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในการค้าขายเช่นขายได้กำไรขาดทุนราคาทุนคืออะไรนะคะต่อไปเนี่ยมาถึงช่วงท้ายตอนท้ายแล้วนะคะนักศึกษาเดี๋ยวเราไปลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดูค่ะว่าจะทำกันได้ไหมนะคะนักศึกษา แบบทดสอบหลังเรียนนะคะตอนที่ 10 เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณการหารบัญญัติไตรยางศ์และการประยุกต์นะคะ ให้นักศึกษาตอบคำถามต่อไปนี้นะคะมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันค่ะเราไปดูข้อที่1นะคะนักศึกษา สุดาจองบ้านพร้อมที่ดินราคา 400,000 บาทจะต้องเสียค่ามัดจำ 152,000 บาทสุดาต้องเสียค่ามัดจำร้อยละเท่าไหร่แสดงว่าข้อนี้หาเป็นร้อยละนะคะนักศึกษา ต่อมาค่ะข้อ2นะคะก็คือ ร้านขายเทปแห่งหนึ่งมีเทป120 ตลับขายไป90 ตลับ ขายเทปได้ทั้งหมดร้อยละเท่าไหร่นะคะนักศึกษาลองมาช่วยกันคิดดูค่ะข้อ2นะคะต่อมามาดูข้อที่3ค่ะนักศึกษา ข้อที่3นะคะอุตสาหขายตู้เย็นขาดทุน 10% นะคะหมายความว่าอย่างไร ข้อที่4ข้อสุดท้ายนะคะก็คือซื้อดินสอมาราคาโหลละ60 บาทขายไปได้เนี่ย75 บาท จะได้กำไรหรือขาดทุนร้อยละเท่าไหร่นะคะลองดูนะคะว่าจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนร้อยละเท่าไหร่นะคะนักศึกษาลองช่วยกันคิดหาคำตอบดูนะคะครูมีเวลาให้30 วินาทีค่ะในการคิดคำตอบนะคะ
เราเรียนกันมาหมดแล้วนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูหมดแล้วว่าวิธีการหาวิธีการทำเราทำยังไงนะคะ ค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ ว่าข้อนี้จะตอบอะไรค่ะ ก็คือสุดาจองบ้านพร้อมที่ดินราคา 400,000 บาท จะต้องเสียค่ามัดจำ 152,000 บาท สุดาเสียค่ามัดจำร้อยละเท่าไหร่นะคะคำตอบก็คือ ร้อยละ 38 นั่นเองนะคะ นักศึกษาได้คำตอบเหมือนครูกันไหมเอ่ย ต่อมานะคะดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ร้านขายเทปแห่งหนึ่งมีเทป 120 ตลับ ขายไป 90 ตลับ ขายเทปได้ร้อยละเท่าไหร่นะคะร้อยละเท่าไหร่ตอบเป็นร้อยละอีกแล้วนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ ร้อยละ 75 นั่นเองนะคะ นักศึกษา ต่อไปค่ะมาดูเฉลยข้อที่ 3 ค่ะนักศึกษา ก็คืออุตสาหขายตู้เย็นขาดทุน 10% หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็คือข้อนี้จะตอบว่าถ้าขายตู้เย็นราคา 100 บาทนะคะ อุตสาหจะขาดทุนไป 10 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือขาดทุนไป 10 บาท อุตสาหได้เงินเท่าไหร่คะนักศึกษา ได้เงิน 90 บาทนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะดูข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ คำตอบข้อนี้เป็นยังไงคะ ซื้อดินสอมาราคาโหลละ 60 บาท ขายไปได้เงิน 75 บาท จะได้กำไรหรือขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ ตอบเป็นร้อยละอีกแล้วค่ะ ร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ ได้กำไรร้อยละ 25 นั่นเองนะคะนักศึกษา เรามาถึงช่วงสุดท้ายของตอนที่ 10 บทที่ 4 ร้อยละ เรื่องที่ 3 โจทย์ปัญหาการคูณ การหาร บัญญัติไตรยางศ์และการประยุกต์กันแล้วนะคะนักศึกษา หวังว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้ แล้วนำกลับไปฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ และถ้าอยากทบทวนอีกครั้ง นักศึกษาสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ etvthai.tv และในตอนที่ 11 นักศึกษาจะได้พบกับคุณครูนิวัฒน์จันเทศ ในเรื่องการวัดสำหรับวันนี้คุณครูลักษณ์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ